สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคย กับช่อง Easy Movie สามหกห้า วันนี้มาสปอยหนังกันในเรื่อง คนผีปีศาจ เป็นหนังปี สองพันสี่ ตัวหนังมีความน่ากลัวในระดับหนึ่ง จนแอดต้องนำมาเล่าให้ฟัง และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังสปอยกันได้เลยครับ อุ้ยเป็นเด็กสาวที่พ่อกับแม่เธอได้ตายจากไป แล้วเธอนั้นก็ไม่เหลือใคร สุดท้ายเธอก็ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อมาขออยู่กับป้าบัว ซึ่งเป็นเจ้าของโรงพิมพ์ที่นี่ ป้าบัวได้บอกกับปุ้ยว่า ถ้าเธอจะอยู่ที่นี่ เธอต้องทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กของอาม ซึ่งที่โรงงานไม่มีคนงานพักอยู่ด้วย จึงมีแค่ป้าบัว อาม และอุ้ยเท่านั้น และในยามเย็นวันนั้น ทั้งสามคนได้นั่งทานข้าวร่วมกัน และก็มีเสียงจากชั้นบนดังขึ้น และป้าบัวก็ได้บอกกับทุกคนว่าสงสัยเป็นเสียงของแมว จากนั้นทุกคนก็ได้นั่งทานข้าวตามปกติ อยู่ๆป้าบัวจึงบอกให้อามทานตับในจานให้หมด แต่อามที่ไม่ชอบทานเครื่องในจึงฝืนกินและอ้วกพุ่งออกมา หลังจากนั้นอุ้ยก็ได้มาล้างจาน แล้วอามก็ได้เดินมาคุยด้วย และได้ถามอุ้ยว่ากลัวผีหรือเปล่า และได้บอกกับอุ้ยว่าที่บ้านนี้มันมีผี อุ้ยเชื่อหรือเปล่า อุ้ยก็บอกว่าไม่เชื่อ เพราะเป็นสิ่งที่ไร้สาระมากๆ และต่อมาอุ้ยก็ได้เดินมาทิ้งขยะ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงจากในห้องน้ำ แต่อุ้ยก็คิดว่าเป็นฝีมือของอาม อุ้ยก็ได้พูดไปว่าให้เลิกแกล้งเธอสักที แล้วไปนอนซะ แล้วขู่ว่าถ้าไม่ยอมออกมาจากห้องน้ำ เธอจะจับขังไว้ในนั้น ก่อนแกล้งดึงประตูไว้แป๊บหนึ่ง แล้วรีบวิ่งขึ้นไปบนห้องนอน แต่เธอก็ตกใจ เพราะเห็นอามนั้นได้นอนหลับอยู่บนเตียงแล้ว เธอจึงคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นภาพหลอนของเธอ เธอจึงทานยาระงับประสาทแล้วเข้านอน แล้วภาพเหตุการณ์ในวันนั้นที่เธอเสียพ่อกับแม่ไปก็เกิดขึ้นมาในหัว ในวันที่พ่อกับแม่เธอนั้นถูกฆ่าตัดตอน เพราะพ่อกับแม่เธอนั้นแอบค้ายาเสพติด จึงทำให้อุ้ยเกิดอาการหวาดระแวง เพราะกลัวว่าจะมีคนมาแอบตามฆ่าเธอด้วย เธอจึงเห็นภาพหลอนจึงต้องกินยาระงับประสาทอยู่ตลอด ตกกลางดึก เธอสังเกตเห็นอามลุกขึ้นมาฉี่ แต่ว่าอามนั้นกลับฉี่ใส่ตู้เสื้อผ้า เพราะอามนั้นกลัวการที่ต้องไปเข้าห้องน้ำ อุ้ยจึงเข้ามาห้ามเธอแล้วบอกให้อามไปฉี่ในห้องน้ำดีๆ แต่อามนั้นก็ไม่ยอมไป จนทั้งสองได้ยื้อกันไปมา จนฉี่ราดเละเทะ พร้อมส่งเสียงดัง จนป้าบัวตื่นขึ้นมา ต่อว่าทั้งสองคน แล้วบอกให้อุ้ยจัดการให้เรียบร้อย ในขณะที่อุ้ยกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าให้อามนั้น ก็ได้ไปเจอกับรอยแผลที่หลังของอาม อุ้ยนั้นจึงอึ้งไปชั่วขณะ จนสุดท้ายทั้งสองก็ได้คุยกันดีๆ แล้วได้เกี่ยวก้อยเป็นมิตรกันในเวลาต่อมา พอตอนเช้าอุ้ยนำถุงขยะลงมาทิ้งก็ถูกสายตาคนทั้งโรงงานมองแปลกๆแล้วคนงานก็เข้ามาถามว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนหลับสบายดีหรือเปล่าอุ้ยก็บอกว่าไม่ค่อยได้นอนเพราะอามนั้นลุกขึ้นมาฉี่ใส่ตู้จนคนงานบอกว่าที่อามไม่กล้าไปฉี่ในห้องน้ำนั้นเพราะพี่เลี้ยงคนก่อนที่ชื่อสุดใจพอเวลาป้าบัวไม่อยู่บ้านอามดื้อสุดใจก็มักจะทำร้ายและจับขังไว้ในห้องน้ำจนเป็นเหตุให้น้องอามไม่กล้าไปเข้าห้องน้ำอีกเลยแถมยังเล่าต่ออีกว่าป้าบัวนั้นเป็นม่ายสามีตายและลูกชายของเธอนั้นก็เผลอไปทำผู้หญิงท้อง จึงเอาลูกมาฝากให้เธอเลี้ยงแล้วก็หนีไปป้าบัวเสียใจมากจึงกราบไหว้คนทรงเจ้าเข้าผีในศาสนาพราหมณ์คนหนึ่งวิ่งเปิดตำหนักอยู่ไม่ไกลพร้อมเป็นที่พึ่งทางจิตใจจากนั้นป้าบัวก็รับเป็นร่างทรงสืบทอดต่อมาจนถึงขั้นเปิดตำหนักเองด้วยมีอยู่วันหนึ่งในขณะที่อุ้ยนั้นกำลังทำความสะอาดห้องต่างๆเธอก็ได้ยินเสียงประหลาดดังออกมาจากห้องของป้าบัวเธอจึงใช้เก้าอี้ปีนดูเธอจึงเห็นป้าบัวที่กำลังเข้าทรงอยู่ในห้องแล้วทันใดนั้นป้าบัวก็ได้หันมาเจออุ้ยพอดีเธอจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในห้องแต่ก็มีเสียงประหลาดตามเธอมาจนถึงหน้าห้องและพยายามจะเข้ามาสักพักเสียงนั้นก็ได้เงียบหายไปเธอจึงเปิดประตูออกมาดูแล้วได้พบกับอาร์มที่แอบอยู่ในตู้ล้างจานแล้วจู่ๆป้าบัวก็โผล่มาทั้งสองจึงรีบพากันเข้าไปในห้องนอนพอตอนเช้าอุ้ยนำขยะลงมาทิ้งก็ได้ถูกคนงานถามอีกว่าเมื่อคืนเจออะไรหรือเปล่าอุ้ยนั้นก็เริ่มกลัวเพราะทุกคนต่างพูดกันไปว่าป้าบัวแอบเลี้ยงผีไว้ข้างบนสุดของบ้านตกกลางคืนนั้นอุ้ยและอามได้เจอเข้ากับวิญญาณบางอย่างที่ออกมาปรากฏตัวจึงทำให้อุ้ยนั้นกลัวเป็นอย่างมากแล้วพอรุ่งเช้าอุ้ยจึงขอเข้ามาคุยกับป้าบัวเรื่องที่เธอจะขอไปอยู่ที่อื่นแต่ป้าบัวก็ไม่ได้อนุญาตแล้วบอกไปอีกว่าอย่าลืมสิว่าพ่อกับแม่เธอนั้นตายยังไง เธอคิดว่าคนกับผีอันไหนน่ากลัวกว่ากัน จึงทำให้อุ้ยนั้นไม่กล้าไปไหนอีกด้วยมีอยู่วันหนึ่งป้าบัวได้ไปเป็นร่างทรงที่ตำหนักแต่ก็ลืมไปว่าอุ้ยกับอามนั้นอยู่ในโรงพิมพ์จึงได้ปิดประตูโรงพิมพ์ขังทั้งสองคนไว้ในนั้นแต่ยังดีที่ไม้ลูกจ้างของโรงพิมพ์ได้เดินผ่านเข้ามาเห็นจึงได้ฝากไม้ซื้อยาและอาหารมาให้ในระหว่างนั้นทั้งสองก็ได้ยินเสียงประหลาดเหมือนมีคนมาอยู่ในบ้านด้วยต่างคนจึงต่างหลบหนีเพื่อเอาตัวรอดอุ้ยนั้นก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เจออยู่นั้นเป็นเรื่องจริงหรือแค่ภาพหลอนอุ้ยนั้นได้มองลอดใต้ประตูแล้วก็ได้เห็นกับเท้าของคนสองคนอยู่ในห้องห้องนั้นด้วยสักพักไม้ได้ตามเข้ามาช่วยทั้งสองคนแล้วอุ้ยก็ได้บอกไปว่ามีคนอยู่ในบ้านเพราะเธอนั้นเห็นกับตาพอทั้งสองคนเดินตามหาห้องต่างๆก็ไม่เจอกับใคร แล้วจู่ๆน้องอาร์มก็กระโดดขึ้นมาเพราะว่าน้องอาร์มนั้นได้เห็นผีสุดใจตามมาหลอกหลอนแต่ว่าทั้งไม้กับอุ้ยนั้นกลับมองไม่เห็นจึงว่าอาร์มนั้นแค่เรียกร้องความสนใจแล้วอยู่ดีๆก็มีตู้โผล่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้อาร์มนั้นก็ได้บอกว่าเป็นฝีมือของพี่สุดใจแล้วอุ้ยก็บอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่ออาร์มนั้นก็ไม่เห็นว่าสุดใจเป็นคนนำตู้มาจนอุ้ยต้องเสียสติแล้วโวยวายว่าต้องเป็นคนที่ตามมาฆ่าเธอแน่ๆเหมือนกับพ่อแม่ของเธอพอพวกเขาจะไปแจ้งความเรื่องยาเสพติดจนอาร์มต้องบอกอุ้ยว่าทานยาแล้วหรือยังแล้วยาที่ได้ฝากไม้ไปซื้อนั้นไม้ก็ได้ทำมันหล่นหายสักพักทั้งสามคนก็ได้ยินเสียงดังเกิดขึ้นอีกครั้งอุ้ยก็ได้ถามอาร์มว่าพี่สุดใจที่ว่าเนี่ยได้อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยใช่ไหมอาร์มก็บอกว่าใช่แล้วอุ้ยก็ถามต่อไปอีกว่าที่อาร์มบอกว่าไม่มีคนอยู่ในบ้านหลังนี้และมันคือเสียงอะไรตกลงพี่สุดใจนั้นยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าแต่อาร์มก็ส่ายหน้าแล้วบอกว่าทีนี้เชื่ออาร์มแล้วหรือยังว่าเขาไม่ได้เป็นบ้าและในขณะนั้นเสียงก็ดังขึ้นเรื่อยๆจนทุกคนต้องหาที่ซ่อนตัวอาร์มได้หลบเข้าไปในตู้ที่ล้างจานตามเคยแล้วก็โดนผีพี่สุดใจเข้ามาหลอกถึงข้างในจนต้องหนีเข้าไปซ่อนยังอีกตู้หนึ่งในขณะที่อุ้ยและไม้เข้ามายังอีกห้องแต่พอได้ยินเสียงร้องของอาร์มจึงพยายามออกไปช่วยแต่ห้องก็ถูกล็อกออกไปไม่ได้พอสักพักป้าบัวก็กลับมาประตูก็ได้เปิดออกดื้อๆอุ้ยได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ป้าบัวฟังป้าบัวนั้นก็โมโหมากเมื่อได้รู้ว่าผีสุดใจได้กลับมาทำร้ายอาร์มเธอจึงได้เข้าทรงเจ้าพ่อแล้วหยิบกริชออกมาไล่ล่าผีสุดใจอย่างบ้าคลั่งจนทั้งสามคนต้องหนีทั้งผีทั้งป้าบัวแถมในระหว่างนั้นอุ้ยก็ยังได้เห็นภาพหลอนเพราะเธอไม่ได้ทานยาอีกด้วยพวกเขาได้วิ่งหนีมายังอีกห้องหนึ่งแล้วได้ใช้แสลงงัดลวดเหล็กที่หน้าต่างออกไปได้แต่อยู่ดีๆป้าบัวก็วิ่งเข้ามาจึงทำให้อุ้ยและอาร์มได้เข้าไปหลบในห้องน้ำและติดอยู่ในนั้นและในนั้นทั้งสองก็ได้เจอเข้ากับผีที่สุดใจร่างสูงอาร์มจึงกรีดร้องขึ้นมาด้วยความกลัวในขณะเดียวกันป้าบัวก็พยายามพังประตูห้องน้ำเข้ามาไม้ที่ติดอยู่ด้านนอกจึงได้ตัดสินใจเอาค้อนทุบกำแพงที่อยู่ด้านนอกซึ่งอยู่ติดกับห้องน้ำนั้นออกโดยในกำแพงนั้นก็มีกะโหลกของสุดใจอยู่ในขณะที่ไม้ทุบอยู่นั้นไม้ก็ได้ร่วงลงไปในบ่อส้วมในห้องน้ำแล้วทุบพื้นห้องน้ำเพื่อช่วยทั้งสองคนออกมาแล้วผีพี่สุดใจก็ได้หายไปแล้วได้โผล่อยู่ด้านหลังของป้าบัวที่พยายามพังประตูเข้ามาแล้วเสียงของป้าบัวก็เงียบไปแล้วทั้งสามคนก็ต้องช็อกเมื่อเห็นชิ้นส่วนของคนลอยขึ้นมาจากบ่อส้วมในห้องน้ำแล้วเรื่องทั้งหมดนั้น ก็ได้เฉลยเมื่อพี่เลี้ยงคนเก่าของอาร์มนั้นอยู่เธอมักใช้ความรุนแรงกับอาร์มจนวันหนึ่งป้าบัวต้องกลับมาเข้าร่างทรงก็ได้เห็นสุดใจกำลังตีอาร์มเธอก็ตกใจแล้วสั่งให้สุดใจหยุดแต่สุดใจนั้นกลับลงไม้ลงมือหนักขึ้นจนป้าบัวนั้นโดนเจ้าพ่อลงแล้วพูดว่าสุดใจคือปีศาจพร้อมกับเอามีดนั้นแทงสุดใจจนตายและเพื่อทำลายศพป้าบัวจึงชำแหละเครื่องในศพมารับประทานแล้วนำชิ้นส่วนที่เหลือทิ้งลงบ่อส้วมใต้ห้องน้ำหลังจากที่พวกเขาทั้งหมดออกมาได้ก็ได้แจ้งความกับตำรวจเพื่อมาตรวจสถานที่และได้สอบปากคำกับทั้งสามคนทั้งสามคนนั้นได้เล่าเรื่องตรงกันแล้วพนักงานสอบสวนก็ได้แจ้งอุ้ยไปว่าไม้นั้นได้บุกรุกเข้าโรงพิมพ์ส่วนป้าบัวนั้นเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ถึงแก่ความตายจึงไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ป้าบัวจะกลับมาโรงพิมพ์อุ้ยจึงเข้าใจว่าเป็นเพราะความรักที่มีต่อหลานป้าบัวนั้นจึงกลับมาช่วยหลานขณะนั้นไม้ก็ได้หยอกล้ออุ้ยไปว่าเดี๋ยวนี้ไม่เห็นภาพหลอนอีกแล้วใช่ไหมอุ้ยจึงตอบกลับไปว่าไม่เห็นผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างหลังเธอนั่นเหรอก่อนที่เธอจะเดินออกไปหาอาร์มที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลแล้วตัวหนังก็ได้ตัดจบลง เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ